มาตามต่อครับอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับเสียแขกครับต้องลงมาติวเองแล้วครับ ขอบคุณครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาครับโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพหน้าฟ้าหน้าฝนแบบนี้ครับพี่น้องเกษตรกรทั่วไทยครับปุ๋ยจานกปากห่าง ยาแก้น้ำดำตราเสือดาวยาเอพีตราเสือดาว ยาแก้คูมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ น้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ๋วและยาหม่องน้ำเชงเชงอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลท์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตรานครครับแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจครับต้องมีไว้ติดครัวโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป หก และผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัว
ครับเมื่อกี้มุมพี่เลี้ยงมุมแดงก็มีคมพยัคฆ์แฟร์เทคครับเป็นพี่เลี้ยง ส่วนมุมน้ำเงินก็มีทรายอันธพาลครับวันฉลองพีเคสัญชัยมวยไทยเป็นพี่เลี้ยงครับแล้วกองเชียร์ทั้งสองมุมโอ้โหสอนกันนัวเนียไปหมดเลยพี่เตอร์ป๋องครับไม่รู้นักมวยฟังออกหรือเปล่า
โอ้หูอื้อหูอื้อ ถ้าเกิดบอกว่าเอาไปอีกสองหมื่นสามหมื่นนี่รับรองหูผึ่ง
<laughs> เอาเหมือนเดิมครับโชคดีเกียร์หลังไม่มี
ก็ มีแต่เกียร์หน้าครับคนนี้โอ้ยก
โอ้ย
ยกที่แล้วนี่รับแข้งไปเยอะครับไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับยังไงครับโดนหมัดไปแล้วครับเก้ากะรัต
เอา โดนแล้วครับ บอกแล้วว่าอย่ามือตกนอนหล่นเก้ากะรัต โอ้นี่คือมวยไทยไก่เดือย
นี่แหละครับที่
อะไรก็เป็นไปได้ครับ
ทีเด็ดของโชคดีครับอยู่ตรงนี้ครับหมัดครับ
ที่นี่หน้าเสือไม่มีสีเสื้อไม่เกี่ยวครับ
นี่ นี่แหละครับกล้าเปิดซี่โครงรับแสดงว่ามีแผนในใจครับคือขอสักพักหนึ่งอ้าวเด้งตีเข่าขวาครับ
โอ้
โอ้โหนี่ครับ
เสียงเชียร์มุมของโชคดีมีเสียงดังขึ้นมาแล้วโอ้
โอ้โหเมาครับโชคดีเก้ากะรัตเมาครับไหวไม่ไหวครับ โอ้โห นี่ครับ ฮุกซ้ายครับโดนแล้วครับ
ครับหกเจ็ดนับเจ็ดครับ นับได้แค่เจ็ดครับ ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ไหวจริงๆครับ โดนหมัดอัปเปอร์คัตเมื่อกี้เป็นชุดใหญ่เลยเดี๋ยวเรามีภาพ slow ให้ชม
โอ้แล้วก็รับทองไปอีกครับ นอกจากเงินหนึ่งหมื่นครับโอ้สะใจเลยครับ นี่แหละครับคือ ยกที่สองนี่เปิดซี่โครงรับนะครับแต่ว่าบวกหมัดไม่ได้ครับแต่ว่าพอมายกนี้ครับทางด้านของโชคดีทำได้ครับ แล้วก็ทำได้ดีซะด้วยครับ โอ้ล้างแค้นได้แบบสะใจกองเชียร์เลยครับแบบนี้ครับเดี๋ยวมีภาพช้าให้ได้ชมนะครับ
โอ้โห ลงทุนสูงจริงๆครับโชคดี
เดี๋ยวดูครับภาพช้าครับ
เดี๋ยว มาแล้วครับภาพช้าดูก่อนครับจังหวะอัปเปอร์คัตขวานี่ฮะนับไม่ถ้วนเลยว่ากี่หมัดมิสเตอร์ป๋อง
ครับแล้วมาได้ลูกจากครับแล้วก็ฮุกซ้ายครับจังหวะบวกครับ